กัมพูชาจะต้องทำอะไรบ้าง ถึงจะเข้ารอบตามทีมชาติไทยศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายการ AFF Championship 2024 นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A จะทำการแข่งขันในวันที่ 20 ธันวาคม 2567 นี้ ซึ่งในกลุ่มนี้ทีมชาติไทยการันตีเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มเป็นที่แน่นอนแล้ว แต่ยังมีอีก 3 ทีมที่ยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบประกอบไปด้วย สิงคโปร์ มาเลเซีย กัมพูชา ลองไปดูกันว่าทีมชาติกัมพูชาโฉมใหม่ที่มีการโอนสัญชาตินักเตะมาจำนวนมาก จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในรายการนี้ได้เป็นครั้งแรกได้หรือไม่ สถานการณ์ของกัมพูชาในกลุ่ม A มีทั้งหมด 4 แต้มหลังจากแข่งมาทั้งหมด 3 นัด แบ่งเป็นชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ได้ 5 เสีย 5 ซึ่งเท่ากับมาเลเซียทั้งคะแนนและประตูได้เสีย จึงทำให้ในนัดสุดท้ายผลแพ้ชนะรวมถึงประตูได้เสียมีผลกับ 2 ทีมเป็นอย่างมาก โปรแกรมรอบแรกนัดสุดท้ายกลุ่ม A ไทยจะพบกับกัมพูชาที่ราชมังคลากีฬาสถานเวลา 2 ทุ่ม เช่นเดียวกับมาเลเซียจะพบกับสิงคโปร์ที่สนามบูกิจาริลเวลา 2 ทุ่มเช่นเดียวกัน เงื่อนไขการเข้ารอบของกัมพูชา เกมนัดสุดท้ายรอบแรก เรื่องแรกที่จะต้องทำให้ได้ก่อนก็คือการบุกเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้เพื่อจะมี 7 คะแนน พร้อมผลต่างประตูบวก เพื่อพึ่งพาตัวเองสำเร็จแล้ว สิ่งที่จะต้องลุ้นอีก step ก็คือ ลุ้นให้มาเลเซียชนะสิงคโปร์เท่านั้น จะทำให้มาเลเซียมี 7 คะแนนเท่ากัน Head to Head เท่ากัน เพราะเกมที่กัมพูชาเล่นกับมาเลเซียเสมอกันมา 2-2 ต้องไปวัดกันถึงผลต่างประตูได้เสียในการเข้ารอบ หากมาเลเซียเสมอกับสิงคโปร์จะทำให้กัมพูชาตกรอบทันที เพราะผลงานในการพบกันสิงคโปร์เอาชนะกัมพูชาไปได้ 2-1